โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา ให้ดูครับว่า กีตาร์ที่เพิ่งได้มาใหม่ๆ เป็นกีตาร์มือสองฮะก็ หลังจากคลิปที่แล้วก็ได้มา เปิดดูเช็คนู่นเช็คนี่นิดหน่อย ก็ เป็นอันสรุปว่าใช้ได้ครับผม แล้วก็เมื่อวานผมจะ ลอง setup แล้วก็ลองเล่นดูสักพักหนึ่ง แต่ดันสายขาด ครับ สายขาดก็เลยต้องเปลี่ยนสายใหม่ทั้งชุด คราวนี้ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็เปลี่ยนสายใหม่แล้วถอดทำความสะอาดซะเลย เพราะว่ายังไงก็จะต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว ก็เลย จะทำความสะอาดก่อนแล้วค่อย setup นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยอีกที วันนี้ผมก็จะมา <coughs> ให้ดูว่า มันต้องทำผมจะทำความสะอาดอะไรตรงไหนบ้าง ก็อย่างแรกเลยครับ ผมก็ จะถอดชุด pickguard ตรงนี้ออกมา ก็จะเช็ดทำความสะอาดชุดพลาสติกชุดนี้ ปิกอัพอะไรพวกนี้ครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ สำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งหัดทำความสะอาดกีตาร์ เป็นไปได้อยากให้ บัดกรีเอาพวกสายพวกนี้ออกนะอันนี้ก็คือสายกาว ที่ติดอยู่กับ saddle ตัวสปริงยึดหย่องข้างหลังครับ สปริงยึด saddle ข้างหลัง ออกก่อน แล้วก็ สายไฟ ของ output หรือว่าสายไฟแจ็คนั่นเองสองเส้น บัดกรีออก เพื่อจะได้ยก pickguard ออก แยกออกจากตัว body กีตาร์เลย มันจะได้ทำความสะอาดตัว body กีตาร์ได้ง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไปได้ก็คือ ลูกบิดครับเอาออก ใช้วีนอนใช้อะไรขัด มันจะได้สะอาดครับผม โอเค เดี๋ยว ทำความสะอาดเสร็จ มาเจอกันอีกครั้งครับผม โอเคครับ หลังจากทำความสะอาด setup ดูใหม่เอี่ยมอ่องขึ้นมาเลยโหเดี๋ยวผมตั้งใจเช็ด บิดตัวนี้มาก ลูกบิด ลูกบิดนี่ก็ใช้วีนอนขัดจน เงาวับครับ โอ้โห แล้วก็ setup action ตั้งคอ ตั้งความสูง ตั้ง action อะไรต่างๆ ตั้งความสูงปิกอัพ ตั้ง intonation ทั้งหมดก็ โอเค ใช้เวลาไป 4-5 ชั่วโมง <laughs> บวกเวลา มัวแต่ไปยังที่อื่นด้วย โอเค เดี๋ยวจะลองมา test เสียงคร่าวๆดูว่า เป็นยังไง อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าผม ไม่ได้ต่อออก amp แต่ผมใช้เป็น ลำโพงบลูทูธที่เปิดฟังเพลงกันปกติ ต่อโดยผ่าน multi effect ใช้ line out ออกไปเข้า ลำโพงบลูทูธก็คือมันดึกแล้ว ตอนนี้ก็ที่ผมอัดก็ประมาณจะ5 ทุ่มละ ไม่อยากต่อแอมมันดัง เกรงใจข้างบ้านเขา ก็เลยใช้ลำโพงบลูทูธครับ เสียงเบาๆ ก็อาจจะ เสียงไม่ได้กระหึ่มเหมือน แอมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม แต่ก็น่าจะฟังแนวทาง ของเสียงออกกันนะครับ โอเค โดย ก็เหมือน Strat ปกติทั่วไปครับ selector 5 ทาง ตัวบนก็คุมตัว neck แล้วก็ผสม neck กับ middle แล้วก็ middle เดียวๆ แล้วก็ผสม middle กับ bridge แล้วก็ bridge เดียวๆ โดย volume ก็จะคุมทั้งหมด ครับ volume ก็จะคุม ปิกอัพทั้งหมดเลย 3 ตัว โทน ตัวแรกจะคุมตัว neck ส่วนตัวข้างล่าง จะคุมตัวกลางตัว middle ส่วน ตัว bridge จะ bypass tone ออกไป จะไม่มีโทน จะปรับโทนไม่ได้ครับ อ่ะโอเค มาลองฟังเสียง clean กัน อ่ะโอเค ลองใส่ delay reverb ดูครับ โอเค ลองกลับเป็นเสียง clean เหมือนเดิม คราวนี้จะลองฟังตัว neck บ้างครับ อ่ะ ตัวกลางครับผม ลองตัว neck กับตัวกลางผสม ลองตัวกลางกับตัวบริดผสมกันครับ เสียงปิ๊กอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ลำโพงบลูทูธ เสียงมันไม่ดัง โอเคลองฟังเสียงแตกครับ เสียงแตกนี้เอาเป็นตัว บิดเลยนะครับ เรามาฟังเสียงโซโล่ ก็ใช้ได้เลยครับ ลองตัวเน็กดู โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย โอเค ก็ ฝากไว้ด้วยครับ กับกีตาร์ ตัวนี้ ขอบคุณครับ